คืนนี้2 ทุ่มนะฮะ คุณบอบู น้าแมวนะฮะไลฟ์ที่ YouTube แล้วก็เพจของเราเช่นเคยนะ ว่าถึงเรื่องของอีบิซูมาหน่อย <laughs> หลังเกมอุ่นเครื่องที่สเปอร์แพ้บาเยิร์นอีกนัดหนึ่งนะฮะ2-3ที่ลอนดอน จบเกมปุ๊บบิซูมาเข้าวัดสวดมนต์ <laughs> ทุยไม่ใช่นะไปงานปาร์ตี้เพื่อนซีซีเพียบนะฮะจานอีฟนะเพื่อนๆเรียกจันอีฟนะฮะลองนู่นลองนี่ <laughs> โอ้โห และสิ่งที่อีฟบิซูมาลองนะเขาเรียกว่าไนตรัสออกไซด์หรือว่าแก๊สหัวเราะในอังกฤษนี่ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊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 กแหมหัวเราะยังมีความสุข <laughs> ทุยจริงๆนักเตะที่มีปัญหากับไนตรัสออกไซด์เนี่ยโอซิลวอลเกอร์เกนดูซี่พวกนี้ก็เคยมีข่าวแล้วแต่ว่าที่เป็นกรณีของบิซูมานี่แม่งจงขึ้นเงินมึงถ่ายคลิปด้วยอ่ะโอ้โหสนุกสนานมีความสุขเหลือเกินนะฮะน้องแมวก็สงสัยนะไอตอนที่บิซูมาฤดูกาลที่แล้วทำไมมันเหมือนเป็นนักเตะที่ไม่มีสมาธิวะจับบอลแม่งก็ลั่นส่งแม่งก็ไม่ได้น้ำหนักชอบไปแบบดื้อๆมีเล่นดีอยู่10นัดแรกอ่ะจริงๆไอ้10นัดแรกนี่ก็โดนใบแดงด้วยนะโดนใบแดงวันที่เล่นกับลูตันดีนะวันนั้นชนะโดนใบแดงวันที่เล่นกับฟอร์เรสแม่งโดน2ใบแดงอ๋อมึงเล่นยานี่เองมันมีออกฤทธิ์คล้ายๆกับโคเคนนะฮะให้ความเคลิบเคลิ้มมึนเมามีความสุข <laughs> ไอ้เหี้ยแต่พอยาหมดฤทธิ์ตื่นมาโอ้โหร่างแม่งกรอบนี่ก็แค่เกียบกุ้งเละเนี่ยสาเหตุที่ทำไมมันคิดช้าทำช้าโอ้เพิ่งรู้เจอแก๊สหัวล้อเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเขาต้องไปเคลียร์กับตำรวจเอาอังกฤษนี่เขาไม่ยอมนะ ส่วนกับสโมสรนี่เดี๋ยวดูว่าโทษออกมายังไงนะแฟนบอลท็อตแนมฮอสเปอร์ทั่วโลกนะผิดหวังนะจริงๆก็ไม่ได้เล่นดีเท่าไหร่อ่ะนะบิซูมานะนี่เขาก็ซื้ออาชิเกลนะฮะลูคัสเบิร์กวาวมาเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งกับบิซูมาอยู่แล้วจริงๆตำแหน่งของเขาก็ไม่ได้จะเป็นตัวจริงนะนั่นหมายว่าปาร์มาตาซานี่ชัวร์กว่านะนะแอนชอบมากกว่า อาชิเกลนะเมื่อบิซูมาทำอย่างนี้ก็ คิดว่าเขาน่าจะดูในสถานการณ์ที่ลำบากนอกจากเรื่องของกฎหมายนะฮะยังเรื่องของในทีมอีกนะฮะทั้งสโมสรนี่ผิดหวังนะโอ้แล้วตัวมิดฟิลด์ตัวนี้สเปอร์นะซา โอโลเซลโซสคิปเบนตานคูเงี้ยอาชิเกลเบิร์กวาวนะ ตายละ จะไปแย่งกับใครเขาวะโดนปรับแน่ๆนะฮะเดี๋ยวโดนแบนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะงำไส้จริงๆเดี๋ยววันจันทร์นี้สเปอร์ไปเยือนเลสเตอร์นะไม่มีชื่อของบิซูมาแน่นะฮะสเปอร์จะเล่นไง 4-3-3 หรือว่า 4-2-3-1 ไอ้5คนหลังนะที่เล่นเกมรับนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับวิคาริโอปอโลโรเมโลแวนเดอร์เวนอูโดกีปามาตาซาถ้าเล่น 4-3-3 ปามาตาซากับแมดิสันนี่ก็ตัวจริงแน่ๆอีกคนใครอะเกรไหมหรือเบนตันคูเบิร์กวาวโลเซโซได้ทั้งนั้นนะฮะตัวเขาทำก็มีซนทึงมินคูลูเซฟสกี้เบนนันจอห์นสันนะแมวคิดว่า โซลันกี้น่าจะเริ่มจากการได้เป็นตัวสำรองก่อนนะเพราะวันนั้นเล่นกับบาเยิร์นคูลูเซฟสกี้ก็ยิง2ลูกเลยทำได้ดีเลยนะ ทำไส้นะ เล่นก็ไม่ดีตำแหน่งก็ไม่ชัวร์ยังทำตัวงี้อีกพูดได้คำเดียวฮะเละ แก๊สหัวเราะ <laughs> ไม่รู้แม่งใช้ไงเห็นมีลูกโป่งด้วยน้าแมวคิดว่าเขาคงจะใส่ยาลงไปใช่ไหมแล้วก็เป่าลูกโป่งแล้วก็ปล่อยให้ลมเข้ามาในปอดนะน้าแมวไม่แน่ใจนะต้องขออภัยไม่ถนัดเรื่องนี้ถนัดเป็นไม่ถนัดสายควันนะ สายน้ำมากกว่า <laughs> ทุยเอาวันนี้บอล Monday Night ก็เชื่อว่าเบอร์ลี่ไปเยือนลูตันจะไม่แพ้นะฮะฮามาบี้ให้จะชนะบอมาปอชคาน่าในบอลสวีเดนออสเวนคานและแลนโซโคนาจะยิงซันสวาทะลุในบอลสวีเดนซูเปอร์เลตแทนครับผม